นี่จ้ะ ทุ่งรวงทองของเรานะคะทุกคน ยังมีราคาด้วยค่ะ มันเป็นข้าวมะลิ105ป้าติ๋มได้รถแล้วหลังจากป้าติ๋มห่างหายไปนานนะคะ วันนี้ก็จะพามาชม เราได้รถเกี่ยวข้าว ข้าวเต็มแล้วค่ะ ถ้าเสียงดังอย่างนี้คือข้าวเต็ม สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าติ๋มพามาเกี่ยวข้าวนะคะ ข้าวมะลิ105ของป้าติ๋มสุกแล้ว หลังจากป้าติ๋มห่างหายไปนานนะคะ วันนี้ก็จะพามาชม เราได้รถเกี่ยวข้าว โอเคนะ หลังจากป้าติ๋มห่างหายไปนานนะคะ วันนี้ก็จะพามาชม เราได้รถเกี่ยวข้าว ข้าวเต็มแล้วค่ะ ถ้าเสียงดังอย่างนี้คือข้าวเต็ม หลังจากป้าติ๋มห่างหายไปนานนะคะ วันนี้ก็จะพามาชม เราได้รถเกี่ยวข้าว โอเคนะ หลังจากป้าติ๋มห่างหายไปนานนะคะ วันนี้ก็จะพามาชม เราได้รถเกี่ยวข้าวทุกคน สวัสดีค่ะ ตรงนี้ป้าติ๋มก็ประมาณ25 ไร่ค่ะ นี่ค่ะ ดีใจสุดๆ เขานัดป้าติ๋มนานมาก ป้าติ๋มเลยเหงาเลย ตอนนี้ดีใจแล้ว ได้เกี่ยวแล้วค่ะ ทุกคน ดีใจกับป้าติ๋มใส่ปุ๋ยแค่ ไม่เยอะค่ะ ก็ได้ผลผลิตระหว่างนี้ป้าติ๋มก็ดีใจแล้ว มากนะคะ โอ้ยแปลงนี้ มัน ป้าติ๋มก็ใส่ปุ๋ยไป แค่รอบเดียวนะคะ ใส่ปุ๋ยแค่ ไม่เยอะค่ะ ก็ได้ผลผลิตระหว่างนี้ป้าติ๋มก็ดีใจแล้ว ไม่ค่อยเปลืองปุ๋ยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะพาเดินไปค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ใช้เวลา ประมาณ ใส่ปุ๋ยแค่ ไม่เยอะค่ะ ก็ได้ผลผลิตระหว่างนี้ป้าติ๋มก็ดีใจแล้ว ตรงนี้ป้าติ๋มก็ประมาณ25 ไร่ค่ะ นี่ค่ะ ดีใจสุดๆเท่านัดป้าติ๋มนานมาก ป้าติ๋มเลยเหงาเลยตอนนี้ดีใจแล้วได้เกี่ยวแล้วค่ะทุกคน ดีใจกับป้าติ๋ม นี่จ้ะ ทุ่งรวงทองของเรานะคะทุกคน นี่จ้ะ ทุ่งรวงทองของเรานะคะทุกคน ชีวิตชาวนาก็จะประมาณนี้แหละค่ะพอได้ผลผลิตก็จะยิ้มออกหน่อย ยังไม่ได้หัก เท่านัดป้าติ๋มนานมาก ป้าติ๋มเลยเหงาเลยตอนนี้ดีใจแล้วได้เกี่ยวแล้วค่ะทุกคน ดีใจกับป้าติ๋ม เท่านัดป้าติ๋มนานมาก ป้าติ๋มเลยเหงาเลยตอนนี้ดีใจแล้วได้เกี่ยวแล้วค่ะทุกคน ดีใจกับป้าติ๋ม ข้าวก็เป็นข้าวมะลินะคะข้าวแล้วเราดีใจจ้าพี่น้อง เพื่อนๆทุกคน ข้าวกำลัง ใช้เวลา ประมาณ อะไรเลยนะคะเนี่ย แต่ข้าวรวงดีใส่ปุ๋ยแค่ ไม่เยอะค่ะ ก็ได้ผลผลิตระหว่างนี้ป้าติ๋มก็ดีใจแล้ว ข้าวก็เป็นข้าวมะลินะคะ ชีวิตชาวนาก็จะประมาณนี้แหละค่ะพอได้ผลผลิตก็จะยิ้มออกหน่อย ยังไม่ได้หัก ใส่ปุ๋ยแค่ ไม่เยอะค่ะ ก็ได้ผลผลิตระหว่างนี้ป้าติ๋มก็ดีใจแล้ว โอเคนะ ไม่ค่อยเปลืองปุ๋ยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะพาเดินไป นี่จ้ะ ทุ่งรวงทองของเรานะคะทุกคน ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ชีวิตชาวนาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ พอได้ผลผลิตก็จะยิ้มออกหน่อย ยังไม่ได้หัก ยังมีราคาด้วยค่ะ มันเป็นข้าวมะลิ105ป้าติ๋มได้รถแล้วหลัง ข้าวก็เป็นข้าวมะลินะคะค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ใส่ปุ๋ยแค่ ไม่เยอะค่ะ ก็ได้ผลผลิตระหว่างนี้ป้าติ๋มก็ดีใจแล้ว ไม่ค่อยเปลืองปุ๋ยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะพาเดินไปดู ใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ มากนะคะ โอ้ยแปลงนี้ มัน ป้าติ๋มก็ใส่ปุ๋ยไป แค่รอบเดียวนะคะ ข้าวก็เป็นข้าวมะลินะคะ ใส่ปุ๋ยแค่ ไม่เยอะค่ะ ก็ได้ผลผลิตระหว่างนี้ป้าติ๋มก็ดีใจแล้ว เขานัดป้าติ๋มนานมาก ป้าติ๋มเลยเหงาเลยตอนนี้ดีใจแล้วได้เกี่ยวแล้วค่ะทุกคน ดีใจกับป้าติ๋ม ชีวิตชาวนาก็จะประมาณนี้แหละค่ะพอได้ผลผลิตก็จะยิ้มออกหน่อย ยังไม่ได้หัก ข้าวเต็มแล้วค่ะ ถ้าเสียงดังอย่างนี้คือข้าวเต็ม ไม่ค่อยเปลืองปุ๋ยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะพาเดินไปใส่ปุ๋ยแค่ ไม่เยอะค่ะ ก็ได้ผลผลิตระหว่างนี้ป้าติ๋มก็ดีใจแล้ว ใช้เวลา ประมาณ ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ แปงเด้อ นี่ข้าว